ขอบคุณเช้าวันใหม่อันสดใสเบิกบานของฉัน ขอบคุณรอยยิ้มสำหรับเช้าวันใหม่ ขอบคุณที่ฉันยังมีลมหายใจอันมีค่า ขอบคุณร่างกายที่แข็งแรงครบ สามสิบสอง ประการ ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ที่ทำงานได้อย่างดีเยี่ยม ขอบคุณที่ฉันยังมีสติสัมปชัญญะครบถ้วน ขอบคุณสมองอัจฉริยะของฉันที่มีความจำยอดเยี่ยม ขอบคุณสมองเงินล้านของฉัน ขอบคุณความสุขความยินดีปรีดาที่เกิดในใจฉัน ขอบคุณความโชคดีและปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับฉันอย่างอัศจรรย์ ขอบคุณธุรกิจการงานที่สำเร็จราบรื่นของฉัน ขอบคุณความเจริญรุ่งเรืองที่เกิดขึ้นทุกวัน นำพาชีวิตฉันสู่เงินล้านได้อย่างปาฏิหาริย์ ขอบคุณชีวิตฉันที่ดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้นเกินคาดหมาย ขอบคุณเงินทุกสกุล ที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ทันตั้งตัว ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ สมาชิกเงินพันล้านของฉัน ขอบคุณธุรกิจการงานของฉันที่ทำให้ฉันมีรายได้ หล่อเลี้ยงชีพอย่างไม่มีจำกัดจำนวน ขอบคุณที่ฉันมีเงิน มีกินมีใช้เหลือเฟือ ขอบคุณรายได้ของฉันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณออเดอร์ร้อยล้านและยอดขายพันล้านของฉัน ขอบคุณสมาชิกผู้สนับสนุนฉันทุกคนทุกทิศทุกทาง ขอบคุณสายงานอาชีพ ทีมงานกัลยาณมิตรผู้สนับสนุนเกื้อกูล ให้กระทำการอันใดก็สำเร็จง่ายๆสบายๆ สำเร็จไวอย่างอัศจรรย์ปาฏิหาริย์ทันใด ขอบคุณลูกค้ามหาเศรษฐีทุกท่านที่น่ารักที่รักเมตตาและเกื้อกูลอุดหนุน ซื้อง่ายโอนไว ขอบคุณที่ฉันได้ทำอาชีพมหัศจรรย์ได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณที่ได้รับโอกาสดี ข่าวดี เรื่องดี ที่ถาโถมเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณที่ได้พบเจอแต่คนดี กัลยาณมิตรที่ดีทุกคน ขอบคุณพลังงานจากพืชและสัตว์ที่หล่อเลี้ยงชีวิตฉันให้ได้มีชีวิตอยู่ เพื่อสร้างคุณงามความดี สร้างประโยชน์แก่ตนและคนอื่น ขอบคุณทุกพลังงานดีๆ ที่เกื้อกูลสนับสนุนฉัน ทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็น ขอบคุณคุณงามความดีที่คอยปกป้อง คุ้มครองฉัน นำพาให้ได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตของฉัน ขอบคุณครอบครัวที่แสนอบอุ่น รักใคร่ปรองดอง สามัคคีกัน นำพาแต่ความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัว ฉันรักสมาชิกในครอบครัวของฉัน เช่นเดียวกับพวกเขา ฉันไม่พยายามเปลี่ยนแปลงใคร ขอบคุณธุรกิจของฉันที่พลิกชีวิตผู้คนให้มีชีวิตที่ดีขึ้นทั่วทุกมุมโลก ขอบคุณตัวฉันเองที่รักและศรัทธาตัวเอง ขอบคุณกับพลังงานความรักที่ฉันได้รับและส่งมอบต่อผู้คนรอบกาย ขอบคุณที่ฉันมุ่งมั่นและตั้งใจลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณเป้าหมายของฉันที่ประสบความสำเร็จอย่างง่ายดาย ขอบคุณที่ฉันเปิดโอกาสให้ตัวเองร่ำรวยอย่างไร้ขีดจำกัด ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่นำพาฉันเจริญรุ่งเรืองทุกด้าน ขอบคุณชีวิตฉันที่ดีงามมีความสุขตลอดชีวิต ตอนนี้ฉันอยู่ในแสงแห่งความรักและความสุขที่ไร้ขีดจำกัด ขอบคุณตัวฉันที่ดีขึ้นเรื่อยๆทุกๆวัน ขอบคุณความเจริญรุ่งเรืองอยู่รอบตัวฉัน ขอบคุณจักรวาลที่รักฉันและสนับสนุนฉันและนำประสบการณ์เชิงบวกเข้ามาในชีวิตของฉันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณที่ฉันไม่คิดเล็กคิดน้อย ขอบคุณที่ฉันชอบผจญภัย ฉันชอบเอาชนะความกลัวด้วยการทำตามความฝัน ขอบคุณ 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 ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันร่ำรวยมหาศาล ฉันยอดเยี่ยมในทุกสิ่งที่ฉันทำ ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันหล่อสวยและรวยมาก ฉันคือผู้นำชีวิตของตัวฉันเอง ฉันคือผู้ที่ดึงดูดเงิน ฉันรักเงินและเงินรักฉัน ฉันยอมรับในคุณค่าของตัวเอง ฉันกล้าหาญและยืนหยัดเพื่อตัวฉันเอง ฉันมีพรสวรรค์น่าอัศจรรย์ ฉันมีความสามารถ ฉันมีความสุขกับชีวิตของฉัน ฉันมีหัวใจที่เข้มแข็งและแข็งแกร่ง ฉันเป็นคนคิดบวกในทุกสิ่งที่ฉันทำ ฉันหล่อสวยทั้งภายนอกและภายใน ฉันคือพลังแห่งการสร้างสรรค์ ฉันคือพลังของพระเจ้า ฉันมีค่ามากพอ ฉันคือสิ่งมหัศจรรย์ ฉันมีอิสระที่จะเป็นตัวของตัวฉันเอง ฉันเป็นคนคิดบวก